เมื่อสงครามในยูเครนยืดเยื้อและสถานการณ์ไม่เอื้ออำนวยให้สหรัฐส่งมอบเครื่องบินรบ F-16AM ตามแผนเดิมความเคลื่อนไหวในระดับยุทธศาสตร์ก็เปลี่ยนทิศแบบไม่คาดคิดและปลายทางใหม่ของเครื่องบินขับไล่พลังสูงนี้ก็คือประเทศไทย หลายฝ่ายอาจสงสัยว่าเหตุใดประเทศไทยถึงกลายเป็นผู้รับช่วงต่อจากยูเครนคำตอบซ่อนอยู่ในภาพใหญ่ของความมั่นคงในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซึ่งขณะนี้กำลังร้อนแรงจากการแข่งขันทางทหารและการเมืองระหว่างมหาอำนาจ ทำไมต้องเป็น F-16AM F-16AM คือรุ่นที่ได้รับการอัปเกรดจาก F-16AB โดยติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ใหม่ระบบเรดาร์ที่มีความสามารถสูงขึ้นและระบบอาวุธที่รองรับยุทโธปกรณ์ทันสมัยเช่น 120 AMRAAM และ JDAM รวมถึงความสามารถในการโจมตีเป้าหมายหลากหลายทั้งทางอากาศพื้นดินและทะเล นอกจากนี้ยังสามารถปฏิบัติภารกิจทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนด้วยความเร็วเหนือเสียงความคล่องตัวสูงและการประหยัดงบประมาณในการดูแลรักษาทำให้ F-16AM เป็นเครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์ที่ยังคงได้รับความนิยมในกองทัพหลายประเทศทั่วโลก เบื้องหลังการส่งมอบการเจรจาที่ใช้เวลานานหลายเดือน แหล่งข่าวเปิดเผยว่าการเจรจาระหว่างไทยและสหรัฐใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะได้ข้อสรุปเพราะมีหลายประเทศแสดงความสนใจต่อ F-16AM ล็อตนี้แต่ไทยกลับชนะด้วยเหตุผลสำคัญหลายประการเช่นความเป็นพันธมิตรระยะยาวกับกองทัพสหรัฐความสามารถในการดูแลรักษาเครื่องและยุทธศาสตร์ทางภูมิรัฐศาสตร์ที่มีน้ำหนักในภูมิภาค ยุทธศาสตร์ไทยในภูมิภาคเกมการทหารที่ต้องคำนวณ การได้ครอบครอง F-16AM ไม่ใช่เพียงแค่การเพิ่มขีดความสามารถทางอากาศของไทยเท่านั้นแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณว่าไทยกำลังวางตำแหน่งตัวเองใหม่ในเวทีภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ในปัจจุบันกำลังเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงที่รุนแรงทั้งในด้านความมั่นคงความขัดแย้งในทะเลจีนใต้และการขยายอิทธิพลของชาติมหาอำนาจการที่ไทยได้รับ F-16AM จึงอาจเป็นหนึ่งในกลไกที่ช่วยสร้างสมดุลอำนาจและทำให้ไทยกลายเป็นศูนย์กลางความมั่นคงของภูมิภาค ความพร้อมของไทยในการปฏิบัติการ ไทยมีประสบการณ์ในการใช้ F-16 มาอย่างยาวนานทั้งจากฝูงบินที่อุบลราชธานีและนครสวรรค์โดยนักบินไทยผ่านการฝึกฝนระดับสูงรวมถึงมีระบบบำรุงรักษาและซ่อมบำรุงที่สอดคล้องกับมาตรฐานเนโตดังนั้นการรับมอบ F-16AM จึงสามารถนำไปใช้งานได้อย่างรวดเร็วและมีความต่อเนื่องจากระบบเดิม ผลกระทบที่ทั่วโลกจับตามอง การเปลี่ยนเส้นทางของ F-16AM จากยูเครนมายังไทยสะท้อนความเปลี่ยนแปลงของยุทธศาสตร์โลกและทำให้สายตาทั่วโลกหันมาจับจ้องบทบาทใหม่ของประเทศไทยในด้านความมั่นคง สำหรับประเทศเพื่อนบ้านเช่นมาเลเซียอินโดนีเซียและเวียดนามการเคลื่อนไหวของไทยครั้งนี้อาจจุดประกายการปรับเปลี่ยนยุทธศาสตร์ทางอากาศของตนเองเพื่อรักษาสมดุลภายในภูมิภาคและหลีกเลี่ยงการตกเป็นรองในสนามแข่งขันด้านเทคโนโลยีการรบ อนาคตของกองทัพอากาศไทยภายใต้เงา F-16AM แม้ F-16AM จะไม่ใช่เทคโนโลยีล่าสุดในโลกแต่ด้วยการปรับแต่งและอัปเกรดมันยังคงเป็นอาวุธที่ทรงพลังเหมาะกับการปฏิบัติการในสถานการณ์ต่างๆทั้งการป้องกันภัยทางอากาศการคุ้มกันพื้นที่สำคัญหรือแม้กระทั่งภารกิจพิเศษ การได้เครื่องบินรุ่นนี้มาเสริมทัพจึงเท่ากับเป็นการยืดอายุการใช้งานทางยุทธศาสตร์ของไทยและเปิดโอกาสให้ไทยมีเวลามากขึ้นในการตัดสินใจเลือกเครื่องบินรบรุ่นถัดไปในอนาคตเช่น F-35 หรือ K-21 ไทยกำลังเปลี่ยนเกม การส่งมอบ F-16AM ครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนอาวุธ แต่คือการเปลี่ยนเกมทางยุทธศาสตร์ที่ทั้งภูมิภาคและโลกต้องจับตามอง ประเทศไทยกำลังยกระดับตัวเองจากผู้เล่นระดับภูมิภาค สู่ผู้กำหนดแนวทางความมั่นคง แห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และ F-16AM ก็คือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้